งาน เอาไว้ตรงข้อเท้า ขยับมาตรงข้อเท้า เออ แล้วแล้วมือ มือ มือไม่ต้องจับเชือก มือไม่ต้องจับเท้าเอว เท้าเอว อ่ะแล้วเหวี่ยงขาไปทางซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อ้าวเหวี่ยงไป อ่ะลองก่อนท่าง่ายๆ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาเหวี่ยงไปแรงๆ เออเหวี่ยงช้าๆ โอเค เก่ง เก่งหน้าท้อง เก่งต้นขา อ้าวเหวี่ยงไปข้างๆสิเหวี่ยงไปข้างๆ เออ นับหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวเปลี่ยนข้าง
ห้า
เท่าไหร่ละ
เจ็ด แปด เก้า สิบเอายี่สิบดีกว่า
อ่ะเปลี่ยนข้าง อ่ะ แล้วนู่นน่ะหนูมีเหล็กเหลืออยู่อ่ะ
ดีเว้ย
เอาไปทำไหมไปผูกกับต้นไม้ก็ได้
อืม
เออแป๊บเดียวก็เหงื่อออกแล้วเนี่ย พ่อไม่ต้องไปวิ่งให้มันปวดหลังด้วย นี่แหละหนูเอาอันนี้แหละช่วยยืดหลังหนูอะยืดกระดูกข้อต่อที่มันยุบยุบตัวอ่ะ เอาท่าอื่นดิ เอาทำใหม่อ่ะท่าเดิมนี่แหละลองทำใหม่ อืม เอายืนยืนให้ตรงกลาง เออโอเคโอเคอ่ะแล้วก็เท้าเอว อ่ะแล้วเหวี่ยงสิ อ่ะ นะเออเนี่ยเอาท่าแบบ basic basic พื้นฐานเนี่ย อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเก่งแล้วเดี๋ยวขยับท่าอื่น ลองท่ายากกว่านี้ไหม <laughs> วันนี้วันแรก
เฮ้ยแจ๋แล้วเนี่ย
<laughs> เอาเอามาแค่ตรงกลางพอเออแล้วก็เอาไปข้างๆเราเน้นด้านข้างเน้นช่วงข้อต่อสะโพกด้านข้างอ้าว ยืดออกไปเตะออกไปอีกออกไปถึงด้านข้างอ่าให้ขามันเอออย่างเงี้ยแล้วเป็นการทรงตัว เอาไปอีก เออโอเคเท่าไหร่แล้ว
ห้า
<laughs> ทำไมมันเริ่มห้าตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆก่อน
โอเค
เห็นไหม
อะไรนะ